ข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเป็นหัวข้อเรื่องแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์ค่ะ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมแก๊สออกซิเจนออกซิเจนอะตอมกับออกซิเจนอะตอมทำไมถึงมารวมกันได้ใช่ไหมคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นการรวมกันของคลอรีนกับคลอรีนก็คือยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ชนิดพันธะเดี่ยวใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล เด็กๆดูสิคะว่ามีอะไรที่แปลกๆไปไหมคะเด็กๆ อันนี้ก็ขึ้นต้นว่าแรง อันนี้ก็แรง เอ๊ะทำไมอันนี้ขึ้นว่าพันธะล่ะ เด็กๆคะ ซึ่งแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนี้นะคะ จะมีพละกำลังเนี่ยที่อ่อนแอกว่าแรงภายในนะคะ ก็แรงภายในก็คือเนี่ยค่ะ นี่คือพันธะโคเวเลนต์คำว่าพันธะคือแรงที่แข็งแรงมากๆ เอ๊ะ แต่ทำไมพันธะไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพันธะระหว่างโมเลกุลนะ อันนี้คือโมเลกุลของน้ำใช่ไหมคะทำไมถึงชื่อว่าพันธะนะคะเด็กๆ นี่ก็เป็นข้อยกเว้นนะคะ เด็กๆ ก็ถ้าเกิดว่าไฮโดรแก๊สอะไฮโดรเจนนะคะต่อกับ O นะคะไฮโดรเจนต่อกับ S ไฮโดรเจนต่อกับ N เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดพันธะไฮโดรเจนขึ้น ก็จะถือว่าเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์ที่แข็งแรงที่สุดในสามแรงนี้นะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดู คำขยายความกันต่อนะคะ เด็กๆ คราวนี้ค่ะ คุณครูอยากที่จะเริ่มต้นที่พันธะไฮโดรเจนเลยค่ะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เด็กๆ การที่น้ำจะเดือด น้ำจะเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะเด็กๆหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ นั่นก็หมายความว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำเนี่ยค่ะ ก็ต้องมันจะขาดออกจากกันได้เนี่ยเด็กๆ จะต้องมีอุณหภูมิเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงมากๆนะคะของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั่นเองนะคะ ก็คือพันธะไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นก็คือไฮโดรเจนเขาได้ต่อกับ O นะคะ เห็นไหมคะว่าระหว่างโมเลกุลไฮโดรเจนต่อกับ O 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 นะคะเด็กๆ อันนี้คือเรามองแบบระหว่างโมเลกุลนะคะ ก็เรียกว่าพันธะไฮโดรเจนนะคะ เมื่อแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยขาดออกจากกันนะคะ เด็กๆ ก็ยังคงเป็นการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะ จากน้ำที่สถานะ liquid นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำที่สถานะแก๊สหรือว่าไอน้ำนั่นเองค่ะ คราวนี้ค่ะเด็กๆ กลับมาที่แรงลอนดอนแล้วก็แรงขั้วคู่นะคะ เด็กๆ เรามาดูกันค่ะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่เป็นแรงขั้วคู่นะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะ ที่ทำไมคะเด็กๆ มีสภาพขั้วแตกต่างกันอย่างไฮโดรเจนกับคลอรีนเนี่ยค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าใครมีค่า อี เอ็น หรือว่าค่าการแย่งชิงอิเล็กตรอนนะคะ ที่สูงกว่ากันนะคะก็คือ F O C L N B R ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปดูจากในหนังสือนะคะ จะพบว่าธาตุที่แย่งชิงอิเล็กตรอนเก่งที่สุดเนี่ยก็คือจะเรียงตามลำดับตามนี้เลยค่ะเด็กๆ ก็แสดงว่าไฮโดรเจนกับคลอรีนเนี่ยค่ะเด็กๆ คลอรีนเขาก็จะมีการแย่งชิงอิเล็กตรอนเนี่ยที่เก่งกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นบวกเนี่ยก็คือจะมีแนวโน้มมาอยู่ที่ไฮโดรเจน แล้วก็ความเป็นลบเนี่ยก็คือหมอกของอิเล็กตรอนเนี่ยจะไปที่คลอรีนใช่ไหมคะ ก็คือจะเกิดสภาพขั้ว นะคะเกิดขึ้น แบบนี้นะคะก็จะทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลตรงนี้ค่ะเรียกว่าแรงควบคู่นะคะซึ่งเกิดจากการที่ ภายในโมเลกุลนะคะภายในสารประกอบเนี่ยมีการเกิดสภาพขั้วกันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะคราวนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรามาดูที่แรงลอนดอนนะคะจะพบว่าเป็นยังไงคะเด็กๆภายในภายในโมเลกุลนะคะคลอรีนกับคลอรีนอยู่ด้วยกันก็คือสภาพขั้วเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือเก่งพอๆกันในการแย่งชิงอิเล็กตรอนก็คือเท่ากับว่าอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นพันธะที่ไม่มีขั้วนะคะอันนี้ก็คือพันธะที่ไม่มีขั้วแรงที่ยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนี้ค่ะก็จะเรียกว่าแรงลอนดอนขยายความแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่เป็นพันธะไฮโดรเจนกันอีกนิดนึงนะคะเด็กๆฝนมาอีกแล้วค่ะเด็กๆถ้าเกิดว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะเป็นไฮโดรเจนต่อกับฝนนะคะก็คือไฮโดรเจนต่อกับฟลูออรีนไฮโดรเจนต่อกับออกซิเจนไฮโดรเจนต่อกับไนโตรเจนนะคะก็แสดงว่าแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลนั้นเรียกว่าพันธะ ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์นั้นจะเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอ่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลโคเวเลนต์ที่ไฮโดรเจนต่อกับฟลูออรีนนะคะไฮโดรเจนต่อกับฟลูออรีนก็เส้นประนี้ก็จะเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนนะคะแต่ที่ใช้เส้นประเพื่อให้เห็นว่าเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างพันธะไฮโดรเจนที่ไฮโดรเจนต่อกับไนโตรเจนไฮโดรเจนต่อกับไนโตรเจนนะคะเด็กๆ